โอเค
โอเค วันนี้เป็นการ สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของคุณครู Siriporn Jattukoon นะคะ ใน ชื่อหน่วยการเรียนรู้แผนภูมิและการนำเสนอข้อมูล การนำเสนอแผนภูมิด้วยตาราง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตอนนี้ก็อยากให้คุณครูตั้งเมื่อจัดการเรียนการสอนไปแล้วนะคะ อยากให้คุณครูสิริพรได้พูดถึงสิ่งที่คุณครูสิริพรประทับใจในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ค่ะ
สิ่งที่ประทับใจในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ก็คือเด็ก กระตือรือร้นขึ้นเยอะเพราะว่าครูให้เอาโทรศัพท์มาใช้ แต่ แล้วก็เด็กเหมือนจะมี ช่วยเหลือกัน ดีขึ้นจากเทอมที่แล้ว สังเกตอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าบางคนที่ไม่ได้ใส่ใจเนี่ย มาเทอมนี้คือจะช่วยเพื่อนได้ดีมากแล้วก็เวลาแบ่งงานกลุ่มเนี่ย นักเรียนจะ เหมือนแบ่งงานชัดเจนแล้วก็มีเขียนไว้ข้างหลังชื่อด้วยว่าใครทำอะไรแล้วเด็กเขาก็จะทำหน้าที่ตามนั้นบางครั้งก็คืออาจจะคุยกันนอกรอบว่า เขียนหน้าที่แค่นี้แต่จริงๆอ่ะก็ช่วยกันเยอะกว่านั้น จากการที่สังเกตดู
ทีนี้จากการที่ได้ดู เป็นบัดดี้นะคะ ก็คือของครูแหววจากการเห็นในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของเด็กก็คือ เหมือนคุณครูศิริพรก็คือเห็นเด็กกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมเขาช่วยเหลือกัน แบ่งงานกันทำอันนี้แบ่งงานกันทำให้เห็นกันชัดเจนแล้วก็การนำเสนอเหมือน เขาเข้าใจในบทเรียน ที่มากขึ้นแล้วก็มีความสนุกสนานก็คือ อย่างน้อยก็คือหนึ่งเขาได้ใช้เทคโนโลยีแหละมันเป็นสิ่งที่เขาชอบอันนี้มันก็เพิ่ม ความสนใจของเขาในการทำกิจกรรมแล้วก็ การ ทีนี้ถ้าพูดถึง ตัวคุณครูก็คือการนำเทคโนโลยีมาให้เด็กใช้อันนี้ก็คือเช่น การนำโทรศัพท์ไปสแกน QR code แบบนี้มันก็เป็นการลด การใช้กระดาษอันนี้แล้วก็มันเป็นการที่ทำให้เด็กได้ตื่นเต้นในการที่เขาก็ไม่ได้เห็นอะไรเขาก็ไปสแกนดูแล้วก็ เมื่อสแกนแล้วก็มาเล่ากันมาแบ่งงานกันทำจากงานที่เขาเห็น ที่คุณครู ให้ทำแล้วทีนี้จากการนำเสนอ ที่นำเสนอหน้าชั้นเรียนอันนี้ก็ดีขึ้น ดีขึ้นอันนี้รู้จักเขาก็แบ่งกัน อะไรของเขานะคะดีขึ้นกว่าครั้งก่อนๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าพัฒนาการที่ดีขึ้น เนาะ แล้วก็เห็นจากการตอบคำถาม มีเด็กผู้ชายคนนึงอ่ะ จะไม่ได้ว่าชื่ออะไรก็ตอบคำถามดีมากเลยนะ ที่ตอบตลอดแล้วก็ เพื่อนๆก็ช่วยกันตอบอ่ะ จากสิ่งที่เขาตอบอ่ะแสดงว่าเขาเข้าใจ
เหมือนเขาช่วยกัน
เขาตอบ ได้หมดเลยอืม
เหมือนเขาตอบทุกกลุ่ม
อืม
เสร็จแล้วจะสังเกตเห็นได้ชัดจากแบบทดสอบก่อนเรียน
อืม
บางคนได้ศูนย์
ใช่ อืม
ก็คือเขา คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เคยเรียนมาแต่บางทีด้วยสถานการณ์โควิดเขาได้เรียนได้ไม่อย่างไม่เต็มที่เขาก็ลืมเขาก็ถามนะว่าทำยังไงแต่เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนครูเลยบอกว่าให้ทำไปตามที่เข้าใจแต่พอสอนเสร็จเขาบอกสบาย
อืม
ได้เต็ม
อืม
อืม
เออ แต่แสดงว่ามัน
เออดี
ก็แสดงว่าเออโอเคเขาเข้าใจเขาเข้าใจ
อืม
ขึ้นมาอาจตอนนั้นก็อาจจะลืม แต่อันนี้มันก็เป็นเนื้อหาที่มันเพิ่มขึ้นเนาะ
อืม
มันก็เพิ่มขึ้นอ่า แล้วอยากให้คุณครูศิริพรได้พูดถึงสิ่งที่คุณครูคิดว่ามันจะต้องมีอะไรที่ต้องนำไป พัฒนา มาให้มากขึ้น
สิ่งที่ต้องเอาไปพัฒนาคือครูจะต้อง แจ้งกติกาให้ชัดเจน เพราะว่าเด็กคือโรงเรียนอ่ะจำกัดไม่ให้เอาเด็กไม่ให้เด็กอ่ะเอาโทรศัพท์มาโรงเรียน
อืม อืม
พอครูให้เอาโทรศัพท์มาเขาจะตื่นเต้นมากเขาจะได้เล่นเกมกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้บางครั้งอ่ะเวลาครูสอนเขาจะห่วงแต่โทรศัพท์ บางครั้งเขาไม่ได้สนใจครูอย่างเวลาบางทีทำงานกลุ่มเพื่อนบางคนทำ
อืม
เขาก็จะแอบแวบมาสนใจโทรศัพท์เขาเพราะเขาตื่นเต้นกับการที่ได้เอาโทรศัพท์มาโรงเรียน
อืม
ครูจะต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนกว่านี้
อืม อืมแล้วอาจจะแบบว่าพอใช้เสร็จมาเก็บก่อน
อืม
เอามาเก็บก่อนเพราะว่าถ้าอยู่กับเขา เขาก็จะแวบดูจริงๆแล้วเขาก็จะพูดอ่ะอีกอันนึงในการใช้โทรศัพท์ดีแต่ว่าอีกอันนึงมันคือปัญหาและอุปสรรคก็คือสัญญาณ Wi-Fi
อืมใช่ใช่
เพราะว่าเห็นตอนที่ ทำแบบทดสอบก่อนเรียนใช่ไหมมันเข้าไม่ได้สักทีบางคนทำยังไงมันเข้าไม่ได้มันช้า
ให้ทำแบบทดสอบ อืม
อันนี้คือแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่อะไรแล้วมันก็เข้าได้แต่มันอาจจะใช้เวลามากนิดนึง จากการทำแบบทดสอบ5 นาทีมันอาจจะผ่านไปละเห็นเวลา8 นาทีโอเคยังไม่แล้วอะไรอย่างนี้ อันนี้แล้วก็ อีกอันนึงก็คืออุปกรณ์ที่ใช้น่ะ พอใช้เสร็จแล้วเอาเก็บก่อนเพราะเห็นเด็กคนนึงถือไม้บรรทัด ถือไม้บรรทัดลงมันเออกลัวมันหล่นถูกหัวเพื่อน
อืม
อันนี้แต่ก็มันก็ไม่มีอะไรมันแค่เป็น เล็กๆน้อยๆ อืม อันนี้คือมันก็ไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคอะไร เพียงแต่ว่าเรากำหนดกติกาอะไรอาจจะเสร็จแล้วเอาเก็บของก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะ
ป.6 อืม
อยากเล่นป .6 ก็ยังเด็ก
ใช่ ใช่ โอ้ยเด็ก อันนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเห็นจากการจัดกิจกรรมการเรียนแล้วโอเคมันก็โอเคที่แบบมันได้ กระตือรือร้นได้ใช้ทักษะทุกอย่าง เนาะ แล้วก็โอเค อันนี้ โอเค เนาะ